ชาวบ้านจำนวนมากต่างมารอลงทะเบียนเข้าโครงการพักชำระหนี้ที่วัดพีระภูมารามจังหวัดลพบุรีแม้รัฐบาลจะเปิดให้ลงทะเบียนไปจนถึงเดือนสิงหาคมแต่ส่วนใหญ่เลือกที่จะมาตั้งแต่วันแรกเพื่อมาสอบถามข้อมูลและต้องการตรวจสอบคุณสมบัติของตัวเองว่าสามารถเข้าร่วมโครงการได้หรือไม่โดยสมาชิกของธกสที่ผู้มีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการมีเกือบสามล้านรายซึ่งกลุ่มนี้เป็นลูกหนี้ดีหรือมีสถานะหนี้ปกติและมีจำนวนต้นเงินคงเป็นหนี้ไม่เกิน ห้าแสน บาท โดยธกสได้เปิดให้ลูกหนี้ตรวจสอบคุณสมบัติตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภาคมถึงวันที่ยี่สิบสิงหาคมนี้จากนั้นโครงการจะเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งมีทางเลือกให้ลูกหนี้สองแนวทางคือขอพักชำระต้นเงินพร้อมกับลดดอกเบี้ยร้อยละสามต่อปีและขอลดดอกเบี้ยร้อยละสามต่อปีแต่ผ่อนชำระเงินต้นตามปกติเป็นระยะเวลาสามปี สำหรับเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการในจังหวัดลพบุรีส่วนใหญ่เลือกที่จะลดดอกเบี้ยร้อยละสามแต่ไม่พักชำระเงินต้นเพราะมีความสามารถที่จะส่งเงินต้นได้บางส่วนให้เหตุผลว่าชอบในส่วนที่ลดภาระในการจ่ายดอกเบี้ยที่ถูกลงและต้องการรักษาเครดิตของตัวเองให้เป็นลูกหนี้ที่ดีอย่างคุณลุงล้ำลงทะเบียนขอกู้ไป สองแสน บาทเพราะต้องการนำไปหมุนเป็นค่าใช้จ่ายทำไร่ข้าวโพดบนเนื้อที่ทั้งหมดเจ็ดสิบไร่
ทุกปีเราก็เคยส่งได้ทุกปีเนาะพอเขาหยุดให้อย่างนี้ รู้สึกว่าสบายมาก ไอ้เรื่องส่งเราส่งได้แน่ <laughs> ถึงทำให้พักเราก็ส่งได้
ด้านรองผู้จัดการธกสบอกว่าโครงการพักชำระหนี้ถือเป็นการช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายและสร้างขวัญกำลังใจให้กับลูกหนี้ดีรวมทั้งเป็นการกระตุ้นให้เศรษฐกิจโดยรวมของประเทศคึกคักเพราะว่าลูกหนี้สามารถนำเงินที่ไม่ต้องส่งชำระหนี้ภายในสามปีเพื่อช่วยเหลือให้ลูกหนี้นำเงินไปกู้ไปจับจ่ายใช้สอยในการขยายการเพาะปลูกและพัฒนาคุณภาพชีวิตในครัวเรือนแต่ต้องมีความสามารถชำระหนี้ดอกเบี้ยทุกงวดหากผิดนัดชำระหนี้จะต้องออกจากโครงการหรือถูกตัดสิทธิ์ไม่ได้ลดดอกเบี้ยร้อยละสาม โครงการนี้ยังเป็นการส่งสัญญาณให้ลูกหนี้ที่เป็น เอ็น พี แอล ได้เร่งปรับสถานะของตัวเองให้เป็นลูกหนี้ดีด้วยแต่สิ่งที่ธกสเป็นห่วงคือวินัยในการใช้จ่ายภาคครัวเรือนของลูกหนี้เพราะไม่อยากให้โครงการพักหนี้เป็นเครื่องมือของลูกหนี้ที่ใช้จ่ายในสิ่งที่ฟุ่มเฟือยและขาดสติ
สิ่งที่สำคัญที่ฝากย้ำเตือนนะครับกับพี่น้องเกษตรกรก็คืออยากให้เขารักษาในสิ่งที่ดีนะฮะอยู่เดิมแล้วก็คือในเรื่องของวินัยทางการเงินนะครับให้พี่น้องเกษตรกรนั้นต้อง คำนึงถึงแล้วก็รักษาสิ่งเหล่านี้ไว้นะครับถึงแม้ว่าบางรายอาจจะเลือกพักชำระต้นเงินนะครับแต่ในต้นเงินในเงินสดที่เตรียมไว้เนี่ยนะครับสำหรับ ภาระในการที่ต้องชำระคืนธนาคารนั้นก็ต้องมีการเก็บแล้วก็ดูแลรักษานะครับเงินในส่วนนี้ให้ดีนะครับอย่าได้ไปใช้จ่ายในสิ่งที่ฟุ่มเฟือยนะครับจนเป็น ลายเป็นจนกระทั่งกลายเป็นหนี้ที่มีปัญหานะครับเกิดขึ้นมาภายหลังอันนั้นคือสิ่งที่ที่ธนาคารก็เป็นห่วงนะครับก็พยายามที่จะให้เป็นข้อคิดนะครับให้กับพี่น้องเกษตรกรได้พึงระมัดระวังในสิ่งเหล่านี้ไว้นะครับ
โดยผู้ที่ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการลูกหนี้ชั้นดีนี้จะได้รับสมุดบันทึกรายรับรายจ่ายเพื่อใช้บริหารจัดการวางแผนการใช้เงินเป็นรายวันด้วยครับ สมุดบัญชีครัวเรือนรายรับรายจ่ายนี้นะครับผู้ที่จะเข้าร่วมสิทธิ์ลงทะเบียนพักหนี้ดีนะครับของธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์หรือธกส.จะได้รับไปบันทึกการบริหารจัดการเงินเอาไว้นะครับซึ่งในสมุดเล่มนี้นะฮะเนื้อหาครับคุณผู้ชมจะเป็นการชี้แจงและบอกถึงรายรับรายจ่ายที่ผู้ที่เข้าร่วมโครงการนี้นะครับได้นำไปใช้จ่ายอะไรบ้างไม่ว่าจะเป็นรายรับเข้ามาหรือว่าจะเป็นรายจ่ายที่จ่ายออกไปซึ่งพวกเขาเองเนี่ยก็จะต้องเอ่อใช้สติในการบริหารจัดการเงินอย่างดีทีเดียวครับ โครงการนี้จะประสบความสำเร็จได้จึงขึ้นอยู่กับลูกหนี้ทุกรายเพราะแม้ลูกหนี้จะมีเงินในกระเป๋าสตางค์มากขึ้นแต่ก็ต้องมีความซื่อสัตย์และมีแผนในการใช้จ่ายเงินอย่างรอบคอบ ภัทรายุชุนงามถ่ายภาพ วุฒินันท์นาฮิม เนชั่นทีวี รายงาน